ไกด์โดมที่นี่ที่ไหนครับ
ที่พระรามเก้า
เดอะคิวไม่ใช่เหรอเดอะคิวไม่ใช่เหรอที่ไหนอะเดอะคิวมีอะไรบ้างครับ
สวนสัตว์
โหดมากๆเลยนะเนี่ยบอกว่าตรงนี้มาเนี่ยแล้วเราเล่นกันแล้วแล้วก็ลงสกูตเตอร์มาเลยวุ้นโอ้โหมันน่าดูตรงเนี้ยดีฟดีฟดีฟใหญ่เลยอะ วันนี้มาเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
ยังไม่เปิดเลยครับโอ้ย first number first first เลย โดม first น่าเดี๋ยวจะเล่นอะไรก่อน
เป่าลมฟอง
เป่าลมฟองแล้วตามด้วยนะครับ ขวดระเบิด จรวดขวด
ทู
แล้วตามด้วยอะไรครับ อะไรคือไฮไลท์วันนี้ อะไร green green อะไร green green ทดลองวิทยาศาสตร์อัดอากาศเข้าไปในน้ำมันครับที่เกิดขึ้นแล้วครับ ปุ๋ง ยังไม่ยกขึ้นแล้วจะขึ้นไม่ได้ยังต้องยกขึ้นก่อน lift it up harder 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 โอ้โหบึ้ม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 ยกขึ้นมาแล้วครับโอ้ย โอ้โหนี่อะไรของคุณเนี่ย เฮ้ยลูกโป่งยักษ์ขึ้นไปหมดแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โอ้ เหนื่อย ลูกโป่งยักษ์ขึ้นไปแล้ว โอ้โหทำขึ้นมาใหม่แล้วครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับนักบินอวกาศไม่ใส่แมสแล้วครับ มันจะติดกันตอนนี้แหละครับที่ถอดแมสนี่แหละตรงในใสๆเนี่ย ติดแน่โควิด เห็นดูดินักบินอวกาศฟันหล่อไหมเฮ้ย ลองเกี่ยวกับเรื่องลมครับ ไหนทำอันนี้ดูซิว่าทำไง เนี่ยมันหมุนรอบตัวเองมันก็เลยเป็น เขาเรียกว่าหลักแรงดันความดันอากาศสูง ความดันอากาศ สูงนะครับรอบตัวมัน แล้วก็ต่ำก็อยู่ตรงนี้นะครับ อากาศที่แรงจะทำให้เกิดความดันรอบๆลูกบอลนะลูกบอลตำแหน่งเดิมได้ลอยอยู่ในตำแหน่งเดิม ทำให้ไฟติดเชื่อมต่อวงจรก่อนไง เปลี่ยนวงจรใหม่ให้พัดลมหมุนสิต้องต่อวงจรมาด้านนี้พัดลมจะได้หมุน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ยังไม่ขึ้นเลยอันนี้ยังไม่ต่อ นี่ตึ๊ดอ่ะติดแล้วมั้ง เอ้าทำใครทำหลุดเนี่ย
มันไม่มีเชื่อมต่อ
หมุนสิ ติดไหมพัดลม เฮ้ยติดอ่ะ
เอาอีกเอาอีกเร็ว
หมุน harder harder เออหมุนแล้วขยับขยับยิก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 ละ
ไม่ได้
อะไรอะหลบหลบหลบป๊าทำให้ดูหลบหลบหลบเดี๋ยวมือขาด
ไปมา ไม่หมุนไม่หมุน
ไม่หมด
ไฟไม่พอ โหโตละเดินขึ้นเองละไม่สนใจใครแล้วครับ ไปทางนี้ทางนี้โดมเดี๋ยวผิดทาง ทางนี้ทางนี้ทางนี้จบไปเลย วันนี้จะทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรครับ
โอเค
จานกระซิบ จานอีกฟากหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามหันหน้าเข้าหากันจะได้ยินเสียง เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับวันนี้โดมอยู่ฝั่งนี้นะครับจะพูดใส่จานยักษ์นี่นะครับคล้ายๆจานดาวเทียม ไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นจะมี น้องวาโลเทียรออยู่นะครับ อ่ะบอกเลยโดม
มามา
ว่าไงว่าไง
โอเค
ดังหน่อยสิ
เดี๋ยวเราจะบอกอย่างอื่นนะ
ว่าไงว่าไง
โอ้โห เชื่อไหมครับว่าเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆเลย
โดย
ได้ยินเสียงชัดเลยตะโกนดังๆเลยโดมตะโกนดังๆเลย
เอ๊ะ
โอ้โหเสียงมันอยู่จะหมุน แล้วก็ไฟวิ่งไปนู่นเลยครับดูครับโอ้โหไฟแรงไฟแรงเดี๋ยวน้องลอง stop สิ stop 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 ไฟจะหายไหม ไฟจะหายไหมลอง stop สิ ไฟไปยันนู่นเลยครับ stop หน่อยเบรกเบรกเบรกตื้อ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  ช่วยเติมพลังให้มาหน่อย ซึ เต็มแล้วเหรอ
เดินก็นี่เหงื่อออก
ชมการแข่งขันลูกกระดึงกันนะครับ one two three go โอ้ ใครจะชนะครับ
โอ้ย โอ้ย
กาแฟกาแฟ
แพงเลย ไปลงแล้วเนี่ยสีดำอ่ะ อย่าจับสิ
เฮ้ยมีการจับลูกด้วย
มันก็ไม่มันไปเขาด้วยตัวมันเองหมามาลงทีหลังนะเนี่ย
ว้ายโดน
เอาหมามา ไปทีหลังนะ รู้แล้วว่ามันไปตามอะไรวะใครปล่อยก่อนคนนั้นร่วงก่อน
ไปไหนเนี่ยเฮ้ยนี่รถอะไรอ่ะเฮ้ยเจ้าของรถ โอ้ซิ่งเลย stop ก่อน stop ก่อนเดี๋ยวมีคนขึ้น passenger ออกมาออกมา น้องโดมออกมาก่อน passenger จะเข้า
มาเข้าก่อน มาเข้าไป ทาง เราเข้าไปสุดทางเลย เราเข้าไปสุดทาง เข้าไปสุดทางเลย
เฮ้ยเรายังไม่ได้ขึ้นเลย driver ออกมาก่อน driver นี่เกะกะมากเลยลบสิ
อ๋อเป็นเกมเหรอ
เต็ม
อ่ะ จัดการ
ไปแล้วครับโอ้โหดีฟดีฟ
ทำไมไม่ไปให้ตรงทางอะลูก เวียนหัวแล้วเนี่ย
แล้วน่าจะมีบีบแตรด้วยนะ ไอ้ข้างนี้ไม่เปิดกระจกอ่ะโอ้ยไม่น่าร้อนร้อนร้อน
หวานข้าวสิ หมายเลขสองหวานข้าวทำไง หวานข้าว แล้วก็โชว์ นี่หวานข้าวกดนี้
อ่ะแล้วถ้าพี่ไม่เบรกเหรอเนี่ย อันนี้ทำอะไรอ่ะ
หวานข้าว
เอาเบรกอันนี้เบรกอันนี้เบรก
รดน้ำ
ซิ่งน่าดูเลย ตอนนี้เราก็อยู่ใน รถแทรกเตอร์นะครับตึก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 นี่ฮะ
ไม่ได้คนเยอะสิ
driver โอ้โหดิมตึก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 สั่นด้วยนมสั่นด้วยตึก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 โอ้โห โอ้โหบีบแตรไหมเนี่ยมีแตรไหม
ไม่มี
ปีนปีน โอ้ไม่รู้แล้วครับซิ่งน่าดูเลย
ไปไม่ไปอ่ะ
ถอยตูเลยนี่เหยียบอันนี้เหยียบอันนี้ถอยเหยียบอันนี้เอามือออก
อาป๊า
เอาขาออก
ลงไม่ได้ เอากั้นไว้
ไม่ได้